สวัสดีครับมาพบกับ MonmonChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไปชวนอ่าน ของนิทานของโรอัลด์ ดาห์ลอีกเล่มซึ่งเป็นเล่มที่น่ากลัวมากที่สุดของโรอัลด์ ดาห์ลที่ผมเคยอ่าน คือแม่มดนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดข้างใน ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เรื่องราวของในตอนนี้ก็คือ แม่มดเนี่ย จะมาตามเหมือนอยู่ทั่วทุกที่เลย แล้วจะแกล้งเด็กๆทำให้เด็กๆนั้น กลายเป็นอะไรสักอย่าง หรืออาจจะตาย บางครั้งก็สาปเด็กๆเป็นหนู โดยทำอย่างนั้นเรื่อยๆ โดยพระเอกก็คือเด็กชายคนนี้กับคุณยาย คุณยายนี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่มดนะ ก็จะมีหลายกรณีจนในที่สุดเด็กชายก็โดนวางยาให้กลายเป็นหนู เป็นไงหนู และเพื่อนของเด็กชายชื่อบรูโน่ก็โดนสาปให้กลายเป็นหนูเหมือนกัน ซึ่งบรูโน่นั้นก็ ถือเป็นหนูก็ไม่สนใจอะไร นี่คือวัตถุดิบที่ จะทำยาที่ทำให้เด็กกลายเป็นหนูบรูโน่ไม่สนใจเพราะว่าบรูโน่เห็นแก่กิน ซึ่งมันก็อาหารจะชิ้นใหญ่ขึ้นเมื่อตัวเองตัวเล็กลงใช่ไหม และนี่คือหน้าตาพวกแม่มดความจริงแม่มดหัวล้าน แต่ว่าอันนี้ใส่วิกผม ความจริงแท้ก็คือ แม่มดนั้น หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หัวล้านแบบนี้ และราชินีแม่มด ก็คือ คนนี้ คนนี้นะ แต่หน้าที่แท้จริงของราชินีแม่มดก็คือ นี่ ซึ่งก็วางยาแล้วพระเอกเนี่ยเด็กชายก็หาทางวิธีต่างๆ แอบเข้าไปในห้องของราชินีแม่มด โดยให้ยายช่วย เข้าไปในห้องของราชินีแม่มดแล้วก็ แอบไปขโมยยา แล้วก็ไปหาหม้อซุปในห้องครัว ว่าหม้อซุปของพวก แม่มดอยู่ไหน จากนั้นก็เทยาลงไป จากนั้นแม่มดทุกตนก็ตัวหดลงจนกลายเป็นหนู กลายเป็นหนู หนูเต็มห้องครัวอย่างนี้ในที่สุด พนักงานก็ต้อง เรียกตำรวจจับหนูอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ ก็หาซื้อกันได้ที่ร้านหนังสือทั่วๆไปนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ